แล้วหลังจากวันนั้นปั๊บหนึ่งคุณแม่คือไล่เขาออกจากบ้านเลย
ไล่ค่ะ แล้วก็เหมือนแบบ แอ แม่แบบ Anti แฟนมาก ๆ
ตอนแรกเมื่อกี้เห็นที่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่รับรู้ความเป็นตัวตนของเราจากวันแรกที่เราพาแฟนเข้าบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากวันนั้นปั๊บหนึ่งคุณแม่คือไล่เขาออกจากบ้านเลย
ไล่ค่ะ แล้วก็เหมือนแบบ แอ แม่แบบ Anti แฟนมาก ๆ หมายถึงแบบว่า
อืม ๆ
เขาก็งงมากว่า เพราะมันเหมือนอาจจะแบบจวนตัวแล้วไวมากว่าอ้าว
อืม
ลูกกูไม่ใช่ผู้ชายนี่
อา
ที่บอกทุกวันเป่าหูทุกวันว่าให้มีเมียแก่จะได้เลี้ยงเราเนี่ย
อืม
อยู่ไหน
เดี๋ยวนะ คุณแม่ได้มาอบรมว่าจงมีเมียแก่
<laughs> แม่บอกเหรอ?
ใช่มีเมียแก่
เงี้ยเหรอคะ
ๆ เขาจะได้เลี้ยงเรา อุ๊ย แม่ม่ายดีเลยนะ
ฉันแก่มาแล้ว พอแล้วตอนเนี้ยมา <laughs>
<chuckles> คือเขาจะได้เลี้ยงเรา
<laughs>
อือๆ
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาพูดทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบสุดท้ายเรา
อืม
อ้าว ไม่ได้เป็นแบบนั้น เรามีแฟนเป็นผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอแฟนมาเขาก็ไล่ ๆ แล้วเราเป็นคนกลาง เราก็พยายามพาแฟนมาทุกวัน
อืม
อืม
เพื่อแบบอยากให้เขาได้คุยกัน ได้แบบ เออ จริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรนะ มันก็แค่ความรักอะ เราก็แบบ เออ ไหนแม่บอกว่าหนูรักใครแม่รักด้วยไง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็รับไม่ได้ เราก็พามาทุกวัน ทุกวันประมาณ หก เดือนอะ ไปอยู่อย่างนั้น
อืม
หก เดือน ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย จนกระทั่งหนูก็เป็นคนกลางจนแฟนเริ่มแบบ หรือว่าเราแยกกันไหม เพราะแบบ เอ่อ ผู้ใหญ่เขาเป็นแบบนี้ด้วย แล้วเขาไม่โอเคอะ แล้วเราต้องทำไงต่อ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่หยุดพยายามอีก บอกแม่ทุกวัน แม่มันเป็นแบบนี้นะ มันแม่เราไม่ใช่คนใจร้าย
อืม
อะคืออย่างเงี้ยทุกวันเป็นประมาณปี
อืม
ปี ๆ อะค่ะ เกือบ สอง ปีกว่าเขาจะเริ่มแบบแฮปปีกัน เริ่มคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮเดี๋ยวนะ
อืม
นานมากค่ะ
หนูมันไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายเลยค่ะ
ตำนานความรักเหมือนกันนะ
ใช่ ค จนอยู่บ้านเดียวกันจนต้องแยกบ้านบ้าง เพราะแบบบางทีเขามาเขาก็ตะโกนลอย ๆ แบบเหมือนแบบว่าแฟนเรา แต่แบบพูดลอย ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าอึดอัดแทนแฟนด้วย เราก็แบบรู้ว่าแบบ
อือ ๆ
เพราะเราไม่ได้เข้าข้างแม่อยู่แล้ว อะไรถูกก็ว่าถูก
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
เราโอเค แฟนเราก็อยากจะออกไปอยู่คอนโด ก็มีช็อตที่แบบอยู่บ้านเดียวกันบ้าง
อา
แยกไปอยู่คนละที่บ้างเป็นปีหนึ่งกว่าจะกลับมาใหม่เริ่มใหม่
อืม อืม
ลองคุยใหม่
อืม
ปีหน้าแม่อาจจะโตขึ้นอีก เออ เอาใหม่ อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบ ชอบคำว่าปีหน้าแม่อาจจะโตขึ้นอีก
ใช่กกว่าจะแบบลงรอยกันอยู่บ้านเดียวกันรักกัน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพิ่งจะแบบ สองสาม ปีหลังนี้เองค่ะ
เคยคิดไหมว่า
ค่ะ
ทำไมเขาถึงว่าโอเคขึ้น ยอมรับมากขึ้น แล้วก็คุยกันได้มากขึ้น?
อืม
หนูว่าเพราะระยะเวลาด้วยค่ะมันน่าจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าแบบ
อืม
โอเค เขาไม่ได้เข้ามาหลอกเรานะเพราะเราก็อธิบายให้เขาฟังว่า
อืม
หนู หนูคุยกับเขาก่อนตั้งแต่
อืม
สอง ปีก่อนคบกันอีกนะแม่อาจจะไม่รู้เรื่องนี้
อืม อืม
เขาไม่มาหลอกแน่นอน เขาไม่ได้เข้ามาตอนหนูมีตังค์หรืออะไรเลยหนูเคยขอตังค์เขากลับบ้านด้วยซ้ำ
อืม <chuckles> อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เขาก็ไม่เชื่อ คิดว่าแบบพอเรามีตังค์ ด้วยความที่บ้านเราไม่มีอะเขาคิดว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะแบบต้องแบบมาหลอกเรา
อืม อื
มาอะไรอย่างงี้
อือ ๆ ๆ ๆ
ม ๆ ๆ ๆ
ค่ะ
ก็แบบทำเรื่อย ๆ จนแบบ สี่ห้า ปีจะไม่เห็นว่า เออ ก็ยังคบกันอยู่ยังแบบรักกันอยู่
อืมอืม
อือๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้แม่เปิดใจ
ค่ะ อืม
แต่หนูก็หนามยอกหนามบ่งนะ แม่บอกว่าไม่ให้มา นี่ก็พามาทุกวันเลยอะ
มา พามาเจอเลย
ค่ะ
อืม
แต่ต้องต้องนับถือหัวใจของ
เจอ
ของหนูด้วยของมันด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะจริง ๆ มีคนเยอะมากนะคะที่ท้อแท้แล้วไปเลยอะแบบเฮ้ย
อืม
ถ้าข้างหน้ามันไม่เห็นแล้วก็ ก็จบเลยแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขาก็ยังพยายามที่จะ
อืม
เดินหน้าต่อ
ใช่เวลาแม่ไล่ เงี้ย หนูก็เดินไปส่งเขา ขึ้นแล้วแบบ คือก็เดินร้องไห้ระหว่างทางแบบ "อุ๊ย เอาไงเลิกไหม" แบบ เราแบบ เพราะแบบมันน่าจะยาก อะไรอย่างเงี้ย ปีแรก ๆ ก็เดินร้องไห้กันทุกวัน เพราะแม่ไล่ทุกวัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปส่ง
อืม
แล้วอีกวันหนึ่งเราก็ โอเค เรียกรถมา มาที่บ้าน พามา แม่พามั้นมาอะไร มากินข้าว
อืม
ก็ตึง ๆ เงียบ ๆแล้วพอ
อืม
ก็เริ่มไล่อีกแล้วเหมือนแบบ
อืม
ออกไป ๆ ๆ ๆ อะไร อะ มั้นกลับ
อืม
มาใหม่อีกวันหนึ่ง อะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบอยู่เป็นปี ๆ ทำอยู่อย่างเงี้ยเรื่อย
ตือเท่านั้นที่ครองโลกจริง ๆมีจริง
จริงๆ
ๆ
เนาะเนาะ
ๆใช่
อืม
เป็นแรงใจให้กับหลาย ๆ คนที่มีความรู้สึกว่าทำไมครอบครอบครัวเราไม่รับแฟนสักที
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเรารักกันจริง ๆมันก็สามารถผ่านโจทย์นี้ไปได้
ค่ะ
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 ที่สำคัญเลยนะคะ คือบางทีต้องขอบคุณแม่นะ แม่อาจจะเป็นโจทย์หนึ่งก็ได้นะ ที่ทำให้หนูมัดจะวัดใจกับมันก็ได้ว่า
อื ม ๆ
เฮ้ยมันก็ก็สู้เพื่อเราเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะใช่
ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะคะ